สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่บน เขาเรียกว่าหอคอย <laughs> ศาลานะครับมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
น้องบอยครับทวาทิตลอกทอง
น้องบอยครับสวนมะม่วงของน้องบอยเนี่ยกี่ไร่ครับ
20 ไร่ครับ
20 ไร่ตรงนี้ตำบลอะไรครับ
สามกระต่าย
สามกะทาย
ใช่
อำเภอ
กุยบุรี
กุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เอาแน่นอนล่ะนะครับน้องบอยมีประสบการณ์เด็ดๆนะครับก่อนหน้านี้ต้นมะม่วงของเราเป็นอะไร
ครับผม
นะครับที่มีปัญหาแล้วก็บอกว่าเอา
มัน
4Tree มาใช้
ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีมันแล้ง คืออากาศร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกแล้วมันร้อนจัดช่วงมีนา กุมภามีนาหลังจากที่เราแต่งกิ่งมะม่วง
ครับ
ครับพอเราแต่งกิ่งมะม่วงปุ๊บ เราเริ่มทำใบอ่อนทีนี้มัน การทำใบอ่อนของเรามันทำยาก
ครับ
เพราะว่ามันแล้ง พอทีนี้ลักษณะการแล้งยาวแล้งยาวระยะเวลามันยาวนานขึ้น
ต่อเนื่อง
ใช่มะม่วงก็พูดง่ายๆมันเหมือนจะยืนต้นตาย <chuckles>
เมื่อกี้ที่เราขับมาหลายสวนเลยครับยืนต้นตาย
ใช่ครับหลัง
นะครับแห้งไปเลยนะฮะน่าสงสารมากอเนจอนาถแต่ผมเข้ามาในสวนของน้องบอยยังไม่เห็นต้นตายนะครับเอาแล้วเอา 4Tree มาฉีดนะครับมันเป็นยังไงล่ะ
ตอนฉีดครั้งแรกก็พยายามจะดูมันจะตายไม่ตายหรือว่ามันจะใบมันจะดีไหม เราฉีดครั้งแรก ยังเราลองครั้งที่สอง
ครับ
พอเราลองครั้งที่สองปุ๊บ เราเห็นว่าเอ้ยต้นมันกระเตื้องขึ้นไหมมันดูสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนั้น
ครับ
ก็เลย เริ่มสะสมอาหารให้มันก่อนที่เราจะดึงดอก
แล้วก็ฉีดต่อเนื่องมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
2-3 รอบ
ประมาณ 2-3 รอบนะครับแล้วความพึงพอใจที่ได้นะเป็นยังไงบ้างลักษณะต้นมะม่วงจากฉีด 4Tree เข้าไป
ก็รู้สึกว่า หนึ่งนี่ไง <chuckles>
<laughs> ดกมากเลยครับนะแล้วก็ช่อดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะ
ช่อใหญ่ครับช่อใหญ่
ช่อดอกใหญ่สมบูรณ์อาจจะดูซูม
ยังไม่บานครับ
นี่ซูมนี่ช่อดอกอยู่นะครับยังไม่ได้ บานสะพรั่งนะครับ
ครับดอกสวย
เราดูมะม่วงนะครับมะม่วง20 ไร่นี่พันธุ์อะไรครับ
สีทองครับตอนนี้
โอ้โหสีทองสวยงามมากครับนะฮะก็คือ มันทำยากไหมไอ้ม่วงพันธุ์เนี้ย
ทำยากครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ยากด้วย ใช่เพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นใกล้ป่ายางเพราะว่าเพลี้ยไฟจะแรงมากแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยฝนกรึมๆแล้วก็ถ้าเกิดมีแดดทีเดียวนะไม่ต้องพูดถึงเลย <chuckles> ไหม้ไม่เหลือเลย
ครับ
แรงมากครับ
แสดงว่าปกติเนี่ยศัตรูพืชก่อนหน้านี้เยอะ
เยอะครับเพลี้ยไฟจะแรงมากแปลงนี้อันตรายที่สุด
แล้วพอใช้ 4Tree ไปมันลดไหม
ก็ถือว่าไม่ค่อยกวนนะครับ หรือว่ามันอาจจะกวนหรือว่าเรามันไม่กินมากกว่าไหม
<laughs> แสดงว่าต้นมันสมบูรณ์แข็งแรง
<chuckles> ใช่ครับสมบูรณ์เร็วสมบูรณ์เร็ว
ขึ้นเนาะ โอเคถือว่าเป็นความประทับใจที่สุดยอดมากเลย
ใช่ครับ
นะครับของน้องบอยนะครับก็คงจะใช้ต่อไปเนาะแบบนี้
ใช้ต่อไปครับ